งามอยู่ครับแต่ว่าลูกคนเห็นไหม ซิมมัน
โอ้คำเดียวเลย
อืม อร่อย
บนบนบน นั่งมาเงียบก็เด้อ นี่เดือนหาเด้อพี่น้องของแท้ เพิ่งเดือนห้า
สวัสดีครับ วันนี้น้าเดสิพาทุกคนมา มาหาผึ้งกับน้าออบเด้อครับ
สวัสดีครับผมพอแล้วครับวันนี้เนาะ กับบ่าวอ๊อฟเลยครับ คนไหวหากินหมัน คือเก่าเหรอครับผีผ้ามามีมวันนี้ มากับหลาน <laughs> มาครับ ห้างบ่ใหญ่ดอกพี่น้องห้างก็ เป็นเขินห้างแม่มก็อยู่ เห็นอะไรอยู่นี่ครับ โอ้ยอยู่เชิง แต่ว่าหมดแดงมีหมดแดงไหมพี่น้อง ต้นมะม่วงมีหมดแดง ตั้งแต่เดี๋ยวบ่เห็นมาเลยแล้วครับมันอยู่พูดสูงๆไปไป นี่ครับอุปกรณ์นอกคือเก่าละ แผงไข่ มันนี่มากับน้องก็ดีได้ครับ มากับหลานหน่อยก็ดี ว่ามา ตีมิมตีผึ้งมิม
เหมือนกันพี่น้อง
พอดีจับบันไดนอบเด้อ เดี๋ยว เปิดทางกันครับมันขึ้นบ่ได้ อยู่กอหัวเขานี่แหละ เอาง่ายอยู่ครับแต่ว่า ต้องใส่บันไดเลยครับมันขึ้นเหยียบบ่ได้ แต่ว่ามันก็แหนงหกจักน้อย เราก็เปิดทางก่อนให้พอขึ้นได้ หางแหม่มเลยพี่น้อง โอ้หัวน้ำหวาน ไข่อยู่ครับ หวานเต็มเลยอยู่ สุดจะเอื้อมเลยพี่น้อง มันไดก็หาคันเด้ แต่ยังบ่ทันถึงอยู่ เดี๋ยวต้องกว้างเขาแล้วครับ โอ้ยเพิ่นอยู่โดนแล้วพี่น้อง ห้างใกล้จะห้างแล้ว ลูกเพิ่นจะห้างแล้วครับใกล้แล้ว แต่ว่าน้ำหวานเต็ม โอเค
น้องอเดหนีผึ้ง
เขาเอิ่นห้างแหม่มเลยพี่น้อง โอ้โอ้ ของ
ไปนั่งพึ่งไป
จิ๋วแต่แจ๋ว
เห็นละ
รู้มีลูกดอกครับแต่ว่าน้ำหวานนี่สุดยอด
ไปดู
ว้าว
เป็นไงครับพอดี
ว้าว
ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว
น้ำหวานเต็ม
หวานเต็ม ไม่ต้องกลัวครับอยู่ซื่อ เพิ่นห่างแล้วครับลูกเพิ่นไข่หมดแล้ว โอ้ยหอนพี่น้อง หอนเอาได้กับปันหัวอบเอาครับ
มีใยแมงมุม
เอาดิ
ว้าว
หังหังกำลังดีเลย
ไซมินิ
<laughs> เล็กๆน่ารัก
แล้วก็มีใยแมงมุมด้วย
ไปครับไปต่อกันเลยครับ
น้องเดี๋ยวเอาตะกร้ามาใส่ ชิมดูเหรอ
ไงรสชาติ
อร่อยไหม
อร่อย หวาน อร่อย
เอาใส่ตะกร้าไว้
อยู่ใกล้กันนี่นะครับ ผมมารอหาเบื้องไหวแล้วครับ มันนี่พาพี่น้องมาเอา
อันนี้ตลาดกับมาน้ำ
เดี๋ยวกลัวได้เลยพี่น้อง ผม อ๋อนี่นี่นี่กอนี่ นี่ครับหางกำลังครับ ใส่มินิ หาง หางแหม่มเนาะ หางบ่ใหญ่ บ่ถึงกับหมิ่น แต่ว่าอย่าดูถูกหางเล็กๆเด้อครับ น้ำหวานเพิ่นนี่สุดยอดติ หัวโตๆ
เรามาลุ้นดูนำกันว่า ฮังนี่สิน้ำหวานเยอะเหมือนฮัง ที่เอาครั้งแรก
โอ้มาดีครับเอา ควันมาให้นะครับ
ฮะ
แผงไข่นะครับนี่แผงไข่นอกตกแล้ว แผงไข่มา อย่าจับทางไฟเด้อ เอามา เดี๋ยวนอบล้มควันจักหน่อยกัน
น่าได้เห็นล่ะ
เมียมันแตกพูดคนนึง เอามาตองเขาเดี๋ยว บนบนบน เวียดนางแมงเงี้ยเกาเด้อ
น้าออฟกำลัง ตัดจะตัดกิ่ง น้าออบตัดกิ่งของต้น ยังว่าท่านได้ตัดกิ่งรังผึ้ง
ช่วงนี้บ่ทันได้มีหังใหญ่เลยครับพอแต่หังน้อย
มาแล้วน้ำผึ้ง รอดูว่าน้ำหวานมันจะเยอะไหม
โอ้ยเต็มมือเก่าแล้วพี่น้องน้ำหวานสุดยอดที่เก่าละ
เหมือนเดิม
บนบนบนเป็ดนั่งไม้เมียก็เด้อนี่เดือนหาเด้อพี่น้องของเทียเพิ่งเดือนห้าเดี๋ยวใส่ตะกร้าแล้วครับ
อุ๊ยเอ๊ะโอ้ขานี่ทับด้วย
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นก็บินไป
อุ้ย
เอาใส่ตะกร้า
ตะกร้านี่อันนี้ครั้งที่สองของเขาครับครั้งนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบเล็กๆ
ใส่มินิไปต่อเลยครับ
ต่อกันเลยติอยู่แถวนี้ติ
นี่นะครับเอาอยู่ข้างกันนี่นะครับเอาห้างนั้นมาปุ๊บนี่มาพออยู่นี่ครับอยู่ครับอ้างนี่
อืมรสชาติเหมือนกันแบบหวานหวานอร่อยอร่อย
นี่มันอยู่บ่สูงนะครับแต่ว่าอยู่น้ำไต่อุ้มพี่น้องเห็นบ่อืมต้องอุ้มให้
โอ้คันบ่เบิ่งดีๆบ่เห็นเด้อครับพี่น้อง
อยู่
หกเนาะก่อนนี่
มันเป็นใบไม้
ใบไม้หลาย
ใบไม้
นี่ครับดำๆอยู่นี่
อันนี้ใบต้นแดงนะครับพี่น้องอยู่ใต้ต้นแดง
ใบไม้เพิ่นตกใส่ก่อไฟก็เลยบ่ค่อยเห็นเดี๋ยวให้บ่าวอ๊อฟเอาออกมาให้เบิ่งครับ
น่าได้เห็นแล้ว
มันเห็นไป
นี่ได้
น่าได้เห็นแล้ว
โอ้ข้างนี้งามอยู่พี่น้องลูกอ่อนขาวจั๊วะเห็ดไหมถ้าใส่มีดฟันมันบ่ขาดเนาะมันแตกห้างมันก็มุนเบียวไปหมด
ว้าว
ผมก็เลยใส่แต่กรรไกรตัดกิ่ง
น่าจะใหญ่กว่ารังที่หนึ่งรังที่สองแต่ไม่ใหญ่เกิน
พอดีพอดีรังนี่
โอ้ยถือน้ำหวานแตกเลยวันเห็ดใส่งากันแตกหมด เอาเดี๋ยวชิมมึงดู
มีอันน้อยๆเพิ่นเฮ็ดซ้อนกันเป็นกิ่งซ้อนกัน อ่าน้องเดียชิมดู โอ้คำเดียวเลย
อืม อร่อย
เอาครับลงกันมันมีอันหน่อยๆติดอยู่
มาแล้วครับ อ่านี่เราเดี๋ยวให้บ่าวออกมาเคลียร์
นี่ครับเดี๋ยวไป มันเอายากเลยครับมีกิ่งเล็กกิ่งน้อยมันน้ำหวานแตกหมดโอเคครับเรียบร้อย
แต่ว่าก็งามอยู่ครับ
งามอยู่ครับแต่ว่าลูกคนเห็นไหม ชิมมัน หวานจนแหดคอได้พี่น้อง
ละแวกเดียวกัน
สามมั่งมันหมานพี่น้องหมานก็ว่าละมื้อนี้ก็เด้ ทั้งน้อยๆอยู่กว่าไผ่ติดกันนี่ครับ หาไปหามาได้สามหั่ง หั่งก็ใหญ่นะครับหั่งน้อยๆแต่ว่าก็น้ำหวานเต็มดียังในคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วเพื่อนใหม่มาฟอก็กดติดตามให้บ่าวอ๊อฟนะครับ กับบ่าวอ๊อฟคนใหม่หากินหมานนะครับ สวัสดีครับผม